สวัสดีค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้จัดทำคลิปวิดีโอสำหรับแนะนำวิธีการบันทึกข้อมูลในโปรแกรม Data Center สำหรับหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียนตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ห้าสิบ วงเล็บ ห้า หรือหน่วย ห้าสิบ วงเล็บ ห้า นั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการบันทึกข้อมูลในประเด็นเรื่องร้องเรียนมาตรา ห้าสิบเก้า กรณีไม่ได้รับความสะดวกตามสมควรนะคะ ซึ่งจะมีการบันทึกข้อมูลอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมตามคลิปได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาถึงหน้าการทำงานหลักแล้วนะคะ เราก็จะไปเปิดงานกันค่ะ การเปิดงานก็คือการเลือกไอคอนที่สองนะคะ ที่เป็นรูปกระดาษกับปากกาค่ะ คลิกไปเลยนะคะ หลังจากที่เราคลิกที่กระดาษกับปากกาแล้วนะคะ ระบบจะทำการเปิดงานให้เราค่ะ เราก็จะมาอยู่ที่หน้า Register Problem กันแล้วนะคะ ระบบจะเริ่มรันเลขที่ปัญหาที่เรารับเรื่องร้องเรียนหรือเรื่องสอบถาม แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าวันที่เปิดเรื่องเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของผู้รับบริการท่านนี้ที่มาติดต่อเรานะคะ เริ่มจากการบันทึกข้อมูลเลข สิบสาม หลักนะคะ หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลเลข สิบสาม หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของผู้รับบริการรายนี้นะคะ ว่ามีสิทธิประเภทใดนะคะ ให้เราไปเลือกที่ไอคอนที่สามนะคะ Customer Profile ค่ะ หลังจากที่เราเลือก Customer Profile แล้วนะคะ ระบบจะทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูล ระหว่างสำนักบริหารการทะเบียน และก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เพื่อส่งข้อมูลมาให้เราทราบว่าตอนนี้เรากำลังพูดคุยอยู่กับผู้รับบริการท่านใด มีสิทธิการรักษาใดนะคะ แล้วก็มีหน่วยบริการปฐมภูมิเป็นที่ใด โรงพยาบาลรับส่งต่อเป็นที่ใดนะคะ เมื่อเราทราบข้อมูลแล้ว และต้องการที่จะบันทึกข้อมูลเหล่านี้ไปที่หน้า Register Problem นะคะ ให้เรา คลิกมาที่แถบด้านล่างด้านซ้ายมือนะคะ จะมีแถบบันทึก ticket อยู่นะคะ เราก็กดไปที่แถบบันทึก ticket ค่ะ หลังจากเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะบอกว่าได้ดำเนินการบันทึก ticket เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดโอเคค่ะ โอเคแล้วนะคะ ระบบจะกลับมาที่หน้า Register Problem อีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อมูลจากที่เราตรวจสอบข้อมูลใน Customer Profile ก็จะมาบันทึกให้เรานะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีข้อมูลที่เราจำเป็นที่จะต้องกรอก ระบบจะทำการไฮไลท์แถบสีเหลืองให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องกรอกข้อมูลในส่วนตรงนี้ให้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถยุติ การดำเนินงานของเราได้ค่ะ ในฝั่งซ้ายที่เราต้องกรอกแถบสีเหลืองก็คือประเภทของผู้ขอรับบริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกสองประเภทก็คือผู้รับบริการกับผู้ให้บริการนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยที่มาติดต่อเราก็จะเลือกเป็นผู้รับบริการนะคะ หลังจากนั้นมากรอกข้อมูลของประเภทสิทธิ์ค่ะ เมื่อเรากดลงมาจะพบรายการที่ให้เลือก ประเภทสิทธิ์หลายรายการด้วยกันนะคะ จากการตรวจสอบสิทธิ์ของเราเมื่อสักครู่เราทราบว่าประชาชนท่านนี้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เราก็เลือกสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ แล้วเราก็จะมาบันทึกข้อมูลของผู้ที่แจ้งเรื่องกับเรานะคะ ว่าเป็นผู้รับบริการมาติดต่อแจ้งเอง หรือว่าเป็นบุคคลอื่นมาติดต่อแจ้งให้กับผู้รับบริการนะคะ หากเราดูตรงความสัมพันธ์จะพบว่าผู้ที่มาติดต่อกับเราแทนผู้ร้องเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งบิดามารดาญาติเพื่อนนะคะ หรือว่าบุตรก็ได้นะคะ ในกรณีนี้สมมุติว่าผู้รับบริการมาติดต่อเอง เราก็จะเลือกความสัมพันธ์ว่าเป็นผู้รับบริการมาติดต่อเองนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ขอหมายเลขสำหรับการติดต่อกลับนะคะ เพื่อที่จะแจ้งผลการดำเนินงานในครั้งต่อไปนะคะ หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของผู้รับบริการประเภทสิทธิ์นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเลือกประเด็นหลักค่ะ อย่างที่แจ้งนะคะว่าเป็นเรื่องร้องเรียนตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า นะคะ ก็เลือกข้อมูลไปประเด็นรองก็คือตัวอย่างของการไม่ได้รับความสะดวกตามสมควรนะคะ เราก็จะเลือกข้อมูลตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วมาดูตัวอย่างสำหรับเคสวันนี้นะคะ ที่เราจะบันทึกข้อมูลกรณีไม่ได้รับความสะดวกตามสมควรนะคะสำหรับรายละเอียดเรื่องร้องเรียนที่ผู้ร้องแจ้งเราก็จะมีตัวอย่างดังนี้นะคะ ก็คือผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่รพสต เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ส่งต่อโรงพยาบาล เอ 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 นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ประเภทสิทธิคนพิการนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เข้ารับบริการที่โรงพยาบาล เอ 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 เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบ นาทีนะคะ ด้วยอาการมึนงงศีรษะนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งว่าให้รอรับการตรวจที่ห้องตรวจอายุรกรรมสองนะคะ หลังจากนั้นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบ นาทีนะคะ ผู้ร้องหรือผู้ป่วยเนี่ยยังไม่ได้รับการตรวจนะคะ จึงเข้าไปติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์คิวนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปดู คิวเอาเองนะคะ ผู้ร้องจึงแจ้งหน่วยงานเราให้ช่วยตรวจสอบว่าทำไมถึงได้รับบริการล่าช้านะคะ เพื่อให้โรงพยาบาลปรับปรุงข้อมูลการให้บริการนะคะ หลังจากที่เราทราบข้อมูลรายละเอียดเรื่องร้องเรียนที่ผู้ร้องติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะทราบว่าประเด็นย่อยสิ่งที่ผู้ร้องต้องการให้เราดำเนินการก็คือความไม่สะดวกในเรื่องของการรอคิวตรวจนานนะคะ เราก็สามารถไปเลือกประเด็นหัวข้อย่อยได้นะคะ ว่าเป็นประเด็นในเรื่องของการให้บริการของโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ที่ทำให้เขาไม่ได้รับความสะดวกในครั้งนี้ หลังจากนั้นหัวข้อย่อยเราก็จะเลือกลงมาได้ค่ะว่าประเด็นที่คนไข้ไม่ได้รับความสะดวกในครั้งนี้คืออะไรนะคะสำหรับกรณีนี้คือการรอคิวตรวจนานนะคะ เราก็จะเลือกการรอคิวตรวจนานได้เลยนะคะ เมื่อเราทราบรายละเอียดแล้วนะคะว่าประชาชนไม่ได้รับความสะดวกกรณีรอคิวตรวจนานนะคะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะคะ ว่าเราจะมีการแก้ไขข้อมูลเรื่องของการไม่ได้รับความสะดวกอย่างไรบ้างนะคะ สมมุติว่านี่เป็นตัวอย่างของวิธีการแก้ไขเรื่องร้องเรียนกรณีไม่ได้รับความสะดวกนะคะ เบื้องต้นนะคะ อย่าลืมบันทึกวันที่เราให้บริการข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ เมื่อเราบันทึกวันแล้วนะคะ เวลา แล้วก็โรงพยาบาลที่เราประสานนะคะ แล้วก็จำนวนครั้งหรือครั้งที่ที่เราติดต่อกับหน่วยบริการหรือผู้รับบริการเราต้องบันทึกข้อมูลด้วยนะคะ สมมุติว่ากรณีนี้เราได้ประสานไปที่โรงพยาบาล เอ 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 ค่ะ ในส่วนของงานประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ชื่อคุณเยาวนาถเป็นคนรับเรื่องต่อนะคะ ก็ได้ชี้แจงนะคะ หน่วยงานเราก็จะชี้แจงว่าเนื่องจากมีประชาชนแจ้งเรื่องร้องเรียนมาในกรณีคิวตรวจนานนะคะ ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขารับทราบข้อมูลนะคะ แล้วก็ชี้แจงกลับนะคะ ว่าที่หน้าห้องตรวจเนี่ยมีมอนิเตอร์สำหรับที่จะดูคิวอยู่ แต่เนื่องจากมีคนไข้เป็นจำนวนมากนะคะ วันวันหนึ่งมีผู้ป่วยมาติดต่อสอบถามหลายคนนะคะ อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย มีพฤติกรรมบริการที่ไม่เหมาะสมได้นะคะ ตรงนี้ทางหน่วยก็ชี้แจงว่าให้ทางงานประกันทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานด้วยนะคะ ว่าถ้าตรงนี้จะมีความชัดเจนอย่างไรในการสื่อสารให้ผู้ที่รับบริการเนี่ยทราบว่าถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วนะคะ จะได้ ลดการติดต่อสอบถามที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็เป็นการลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางคุณเยาวนาถก็รับเรื่องไปนะคะ แล้วก็จะไปแจ้งทางหัวหน้างาน โอ พี ดี ให้รับทราบแล้วก็ปรับปรุงการให้บริการ ในการแจ้งข้อมูลในเรื่องของการรอตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลและบันทึก ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ประสานงานไปด้วยนะคะ เมื่อเราได้แจ้งโรงพยาบาลเพื่อให้เขาทราบข้อมูลว่ามีการร้องเรียนเรื่องของการรอคิวนานนะคะ และโรงพยาบาลรับทราบข้อมูล แล้วก็จะนำไปปรับปรุงการให้บริการแล้ว เราก็จะติดต่อกับผู้ร้องนะคะ เพื่อแจ้งข้อมูลให้ทางผู้ร้องรับทราบว่าทางหน่วยงานของเราได้ดำเนินการประสานการแก้ไขเรื่องการรอคิวตรวจนานแล้วนะคะ ซึ่งผู้ร้องก็ได้แจ้งกลับมาที่เราว่าตอนนี้ได้รับการตรวจเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างรอรับยานะคะ ตรงนี้ผู้ป่วยก็คือรับทราบข้อมูลนะคะ แล้วก็เราแจ้งว่าทางโรงพยาบาลก็จะรับเรื่องไปเพื่อให้มีการปรับปรุงในเรื่องของการสื่อสารกับผู้รับบริการอีกทีนึงนะคะ ว่าทำอย่างไรไม่ให้รอคิวนาน ตรงนี้ผู้ร้องรับทราบนะคะ แล้วก็พึงพอใจในเรื่องของการประสานของเราแล้ว เราก็จะบันทึกข้อมูลนะคะว่าเราได้ประสานชี้แจงแล้วก็ลงชื่อผู้ที่ให้บริการกับประชาชนครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ และสำหรับรายละเอียดเรื่องที่แจ้งนะคะ สมมุติว่าผู้รับบริการมาติดต่อและแจ้งเรื่องร้องเรียนกับเรานะคะ และมีรายละเอียดที่จะบันทึกจำนวนมาก ก็สามารถที่จะขยายรายละเอียดเรื่องที่แจ้งได้นะคะ โดยที่เราไปคลิกที่คำว่ารายละเอียดเรื่องที่แจ้งค่ะ ระบบก็จะขยายข้อมูลหรือหน้าจอให้เราบันทึกข้อมูลเพิ่มได้ เมื่อเราขยายหน้าจอของรายละเอียดรับเรื่องร้องเรียนมาแล้วนะคะ ก็จะสามารถบันทึกข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งรายละเอียดเรื่องร้องเรียนที่แจ้งนะคะ หรือเป็นวิธีการแก้ไขได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลแล้วอย่าลืมกดบันทึกนะคะ หรือเซฟทางด้านขวามือด้านล่างนะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลในระบบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขนะคะถ้าต้องการจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ขยายหน้าจอมาแล้วก็บันทึกข้อมูลเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของการบันทึกข้อมูลนะคะ การขยายหน้าจอมาบันทึกรายละเอียดเรื่องร้องเรียน และก็วิธีการแก้ไขในโปรแกรม Data Center ค่ะ แล้วอย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดบันทึกข้อมูลที่เราได้พิมพ์ไว้นะคะ เพื่อที่ข้อมูลจะได้ถูกบันทึกไว้ในโปรแกรม Data Center ไม่หลุดหายไปนะคะ ในส่วนตรงนี้วันที่เราตอบสนองเรื่องร้องเรียนต่อคนไข้ก็ใส่ข้อมูลได้นะคะ ว่าเราติดต่อ ผู้ร้องวันนี้ ติดต่อหน่วยบริการวันนี้นะคะจำนวนครั้งที่เราติดตามปัญหาในกรณีที่แก้ไขเรื่องนี้เราทำไปกี่ครั้งนะคะทำไปสองครั้งสำหรับเคสตัวอย่างนี้ ก็ใส่สองครั้งค่ะ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากระบบ บันทึกข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะไปใส่ข้อมูลในหน้าของ Complain ค่ะ หรือหน้าสรุปเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะคะ เลือกที่ไอคอนที่สี่นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายคนแล้วก็เครื่องหมายตกใจนะคะ มาที่หน้า Complain แล้วนะคะ ระบบยังจะเป็นสีเทา เราไม่สามารถกรอกข้อมูลอะไรตรงนี้ได้นะคะ ให้ไปกดที่ไอคอนแรกค่ะ ที่เป็นกระดาษและปากกานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการบันทึกข้อมูลค่ะ ข้อมูลบางส่วนที่บันทึกมาจากหน้า Register Problem แล้วนะคะ ก็จะถูกดึงมา บันทึกให้ในนี้นะคะ ส่วนข้อมูลที่เราจะต้องเติมให้เรียบร้อยก็คือ ข้อมูลของการเข้ารับบริการนะคะ จะเห็นว่าจะมีคอลัมน์ทางด้านขวาที่เราจะต้องเติมก็คือจังหวัดของสถานพยาบาลที่ตั้งอยู่ที่คนไข้ไปรับบริการครั้งนี้นะคะ ก็สมมติว่าเป็นจังหวัดนนทบุรีนะคะ เราก็จะใส่จังหวัดนนทบุรี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเลือกโรงพยาบาลที่ประชาชนเข้ารับบริการครั้งนี้นะคะ ว่าเป็นโรงพยาบาลใดก็ให้ไปกดที่แว่นขยายตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายชื่อโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีขึ้นมาทั้งหมด เราพิมพ์พยัญชนะต้นของหน่วยบริการหรือโรงพยาบาลที่เราจะต้องการกรอกข้อมูลไปนะคะ สมมติว่าเราพิมพ์ไปแล้วนะคะ ก็ให้กดค้นหาค่ะ ระบบก็จะพาเรามาเลือกข้อมูลโรงพยาบาลที่เราต้องการจะเลือกลงตรงนี้นะคะ ว่าเป็นโรงพยาบาลใด สมมุติว่าเราเลือกเป็นโรงพยาบาลนี้ก็ให้กดเลือกใช้ค่ะ หลังจากกดเลือกใช้แล้วระบบจะ บันทึกประเภทของสถานพยาบาลให้เรานะคะ ว่าเป็นสถานบริการใดที่ประชาชนเข้าไปรับบริการในครั้งนี้นะคะ หลังจากนั้นวันที่เข้ารับการรักษา คนไข้เข้ารับการรักษาวันนี้ก็เลือกวันนี้นะคะ สิทธิ์ที่ใช้ก็คือเขาร้องที่จะขอใช้สิทธิ์บัตรทอง แล้วก็เลือกสิทธิ์บัตรทองไปนะคะ เราก็จะมาใส่ข้อมูลอื่นๆให้ ครบถ้วนนะคะ แผนกที่ผู้รับบริการเข้าไปรับบริการครั้งนี้นะคะ จากข้อมูลของเราก็คือไปรับบริการที่อายุรกรรมนะคะ ประเภทผู้ป่วยตอนนี้ก็คือเป็นผู้ป่วยนอกนะคะ ก็คือ โอ พี ดี นั่นเอง การวินิจฉัยโรคถ้าทราบก็ให้ใส่นะคะ ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ สมมติว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าคนไข้วินิจฉัยเป็นอะไรนะคะ หลังจากใส่ข้อมูลของการรับบริการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ข้อมูลเรื่องร้องเรียนนะคะ ข้อมูลบางส่วนมาจากหน้า Register Problem แล้วนะคะ ในส่วนของประเด็นหลักประเด็นรอง แล้วก็ประเด็นย่อยนะคะ เราก็จะมาใส่หน่วยบริการที่ถูกร้องเรียนกันนะคะ เราก็คลิกที่แว่นขยายค่ะ หลังจากนั้นก็พิมพ์พยัญชนะของโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนไปนะคะ กดค้นหาค่ะ เราก็ไปเลือกโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียน แล้วก็กดเลือกใช้ข้อมูลจะนำข้อมูลของโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนมาให้เรานะคะ หลังจากนั้นเลือกเขตความรับผิดชอบของพื้นที่ที่ดูแลโรงพยาบาลนี้นะคะ กดเลือกไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในประเด็นไม่ได้รับความสะดวกตามสมควรเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เลือกนะคะว่าใครเป็นผู้ถูกร้องเรียนนะคะ สมมุติว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ ในเรื่องของคิวนะคะ ที่ให้บริการไม่เหมาะสมกับผู้ร้องนะคะ เหตุเกิดบริเวณไหนนะคะ บริเวณที่ห้องตรวจ โอ พี ดี นะคะ เพราะว่าคนไข้ไปนั่งรอตรวจอยู่ปัญหาที่พบ เราก็สามารถใส่อื่นๆได้นะคะ ส่วนสาเหตุก็ใส่อื่นๆได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปเรื่องร้องเรียนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปเรื่องร้องเรียนนะคะ เราก็สามารถนำข้อมูลจากหน้า Register Problem นะคะ มาบันทึกได้นะคะ ตามหลักการของเราก็คือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความประสงค์ให้เราช่วยเหลือแก้ไขในเรื่องใดนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะมาบันทึกในสรุปเรื่องร้องเรียนค่ะ หลังจากใส่สรุปเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปใส่กรณีที่เราแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะคะ ว่าเรามีการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างนะคะค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการสรุปข้อมูลนะคะ ว่าเราได้มีการประสานโรงพยาบาล เอ เอ นะคะ รับเรื่องไปตรวจสอบนะคะ แล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ปรับปรุงการให้บริการ แล้วก็การสื่อสารกับผู้รับบริการให้ชัดเจนถูกต้องนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็ชี้แจงผู้ร้องรับทราบนะคะ แล้วก็ไม่ติดใจดำเนินการ ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการแก้ไขแล้วเสร็จนะคะ อย่าลืมมาดูที่สถานะของเรื่องร้องเรียนด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนสถานะหลังจากที่เราได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูผลของการดำเนินงาน ก็พบว่าผู้ป่วยได้รับบริการเร็วขึ้นนะคะ หลังจากที่เราประสานไป คนไข้ก็ได้รับการตรวจผลการตรวจเบื้องต้นนะคะ ในส่วนตรงนี้โรงพยาบาลบอกว่าเนื่องจากคนไข้เยอะทำให้คิวนานจริงนะคะ ก็จะใส่ผลการตรวจสอบว่ามีมูลความจริงค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากดที่ไอคอนที่สองนะคะ ซึ่งจะทำการบันทึกข้อมูลที่เราได้ใส่ไปแล้วทั้งหมดนะคะค่ะหลังจากที่เราบันทึกแล้วเรียบร้อยก็กดบันทึกข้อมูลนะคะ ระบบจะถามว่าต้องการบันทึกข้อมูลใช่หรือเปล่านะคะ เราก็กดโอเคค่ะ ระบบจะพาเรากลับมาที่หน้า Register Problem อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลต่างๆได้บันทึกครบถ้วนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราบันทึกครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดยุติสำหรับการดำเนินการเคสนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาที่แถบข้างล่างนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะสำหรับแถบยุติกดได้เลยค่ะ ระบบจะถามเราว่าต้องการบันทึกข้อมูลใช่หรือเปล่านะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อเรากดโอเคแล้วระบบจะพาเรากลับมาที่หน้าการทำงานหลักค่ะ เราจะไม่เห็นข้อมูลเรื่องร้องเรียนตามเลขที่ปัญหาที่เราเปิดเมื่อสักครู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะไปอยู่ในถังข้อมูลว่าเราดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ และทั้งหมดก็คือตัวอย่างการบันทึกข้อมูลในโปรแกรม Data Center ประเด็นเรื่องร้องเรียนตามมาตรา ห้าสิบเก้า กรณีไม่ได้รับความสะดวกตามสมควรนะคะ หากท่านใดยังมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้จากหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ